สวัสดีครับสำหรับบาร์เซโลนานี่คือหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลกฟุตบอลอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งพวกเขานั้นคือมหาอำนาจของโลกลูกหนังในช่วงยุคที่มีนักเตะอย่างคาร์เลส ปูโย เคราร์ด ปิเก้ ชาบี้ เอร์นันเดส อันเดรส อิเนสตา และลิโอเนล เมสซี่ โดยที่บาร์ซ่ามันก็ได้มีนักเตะระดับโลกมากมายที่เคยค้าแข้งอยู่ที่นี่ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะที่บาร์เซโลนาขายได้แพงที่สุด โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ สามหกห้า โกดครบจบทุกการเดิมพัน เว็บที่ราคาน้ำดีที่สุด สนใจแอดมาเลยที่แอดสามหกห้าโกด โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ทางบาร์เซโลนาขายได้แพงที่สุดอันดับที่ ห้า ได้แก่ เปาลินโย มิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย สามสิบสี่ ปี จากสโมสรโครินเทียน ที่ในเวลานั้นบาร์ซ่าขายให้กับกวางโจวเอเวอร์แกนด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านยูโร โดยสำหรับเปาลินโยเดิมทีแล้วก็คือมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติบราซิลเลยทีเดียว แต่ทว่าด้วยการที่เขาเลือกย้ายไปลงเล่นในลีกประเทศจีน มันทำให้ฝีเท้าของเขานั้นไม่ถูกพัฒนาเพิ่มเติม โดยในทีแรกทางบาร์เซโลนานั้นทำการซื้อตัวเปาลินโยมาจากกวางโจวเอเวอร์แกนในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร ก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า พวกเขาจะทำการขายเปาลินโยคืนให้กับกวางโจวเอเวอร์แกนด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านยูโร ซึ่งเปาลินโยนั้นลงเล่นอยู่ในลีกจีนอีกถึง สาม ฤดูกาล ก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทัพอัลอาลี และปัจจุบันเขาค้าแข้งอยู่กับสโมสรโครินเทียนในลีกประเทศบราซิลบ้านเกิด นักเตะที่บาร์เซโลนาขายได้แพงที่สุดอันดับที่ สี่ ได้แก่ อเล็กซิส ซานเชส แนวรุกทีมชาติชิลีวัย สามสิบสี่ ปีจากสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย ที่ในเวลานั้นบาร์ซ่าขายให้กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร โดยสำหรับอเล็กซิส ซานเชส บาร์เซโลนานั้นไปคว้าตัวเขามาจากอูดิเนเซ่ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านยูโร ซึ่งอเล็กซิสนั้นเขาลงเล่นในสีเสื้อบาร์ซ่าอยู่ สาม ฤดูกาล โดยลงสนามไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัด ยิงไปได้ สี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก สามสิบ แอสซิสต์ พร้อมกับพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ไป หก รายการ ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ จะเป็นทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ทุ่มเงินสูงถึง สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวเขาไปร่วมทัพ ซึ่งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม อเล็กซิส ซานเชสนั้นก้าวเข้าไปเป็นแนวรุกคนสำคัญที่พาอาร์เซนอลกวาดแชมป์ไป สาม รายการ โดยเขาลงเล่นไป หนึ่งร้อยหกสิบหก นัด ยิงไปได้ แปดสิบ ประตูกับอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ นักเตะที่บาร์เซโลนาขายได้แพงที่สุดอันดับที่ สาม ได้แก่ หลุยส์ ฟิโก้ ปีกตำนานทีมชาติโปรตุเกสวัย ห้าสิบ ปี ที่ในเวลานั้นบาร์ซ่าขายไปให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี สองพัน ดีลช็อกโลกในยุคสมัยนั้นมันได้เกิดขึ้นหลังจากที่หลุยส์ ฟิโก้ นักเตะคนสำคัญของทางบาร์เซโลนาดันย้ายไปร่วมทัพทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ซึ่งดีลนั้นมันเป็นดีลที่มีมูลค่าสูงถึง หกสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในปี สองพัน เงินจำนวน หกสิบ ล้านยูโรนั้นถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆ โดยฟิโก้นั้นก็เข้าไปสร้างกาลาติกอสกับเรอัลมาดริดพร้อมกับช่วยให้ทัพราชันชุดขาวผ่านคว้าแชมป์ไปได้ เจ็ด รายการ โดยฟิโก้นั้นลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า นัด ยิงไปได้ ห้าสิบแปด ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ นักเตะที่บาร์เซโลนาขายได้แพงที่สุดอันดับที่ สอง ได้แก่ อาตูเมโล มิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรยูเวนตุส ที่บาร์ซ่าขายไปให้กับยูเวนตุสด้วยค่าตัว เจ็ดสิบหก ล้านยูโร โดยในดีลของอาตูเมโล มันเป็นการยื่นหมูยื่นแมวกันระหว่างบาร์เซโลนาและยูเวนตุส โดยยูเวนตุสนั้นทำการซื้อตัวอาตูไปด้วยค่าตัว เจ็ดสิบหก ล้านยูโร ก่อนที่ทางบาร์ซ่าจะทำการซื้อตัวนักเตะของยูเวนตุสอย่างมิราเลมเปียนิชไปด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร ซึ่งบทสรุปของดีลนี้มันคือการดับทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาตูที่ย้ายไปยูเวนตุส หรือว่าทางเปียนิชที่ย้ายไปบาร์ซ่า ทั้งคู่นั้นต่างโชว์ฟอร์มไม่ออก แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากทีมในเวลาต่อมาทั้งคู่ ซึ่งปัจจุบันอาตูเมโลในวัย ยี่สิบหก ปี ถูกส่งยืมตัวไปลงเล่นอยู่กับลิเวอร์พูล แต่ทว่าเขาดันโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บหนัก และเพิ่งได้ลงเล่นไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และแล้วก็มาถึงนักเตะบาร์เซโลนาที่ขายได้แพงที่สุดอันดับที่หนึ่งได้แก่ เนย์มาร์แนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลวัย สามสิบเอ็ด ปี จากสโมสรเปแอสเชที่บาร์ซ่าขายไปให้กับเปแอสเชด้วยค่าตัวสถิติโลก สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด ดีลช็อกโลกที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งมันคือการที่ทีมมหาเศรษฐีจากฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงทำการฉีกสัญญามูลค่ามหาศาลถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร และกระชากตัวเนย์มาร์จากบาร์เซโลนาไปร่วมทัพแบบช็อกแฟนบอลทั้งโลก ซึ่งค่าตัวที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรของเนย์มาร์ปัจจุบันมันยังเป็นสถิติโลกที่ยังไม่มีใครสามารถทำลายลงได้ ซึ่งตลอด หก ฤดูกาลที่ทางเนย์มาร์ลงเล่นในสีเสื้อเปแอสเชเขาลงสนามไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัด ยิงไปได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูกับอีก หกสิบเก้า แอสซิสต์พร้อมกับพาเปแอสเชผ่านคว้าแชมป์ไปได้ถึง สิบสอง รายการ